สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันใน Toilet Tower Defense นะคะ เราไม่ได้มานานเลยอะแต่ว่าแพ็ควาเลนไทน์ยังอยู่นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะ ไปตามหา Healer ที วี Woman นะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเปิดได้แล้วตั้ง เจ็ดหมื่น กว่าตัวนะคะทุกคน ราคาน่าจะลดลงไปเยอะมากแล้วนะ ตอนที่เรามาตามหาครั้งแรกนะคะ เราเทรดไป สองพัน กว่า gem เลยค่ะ น่าเสียดายมากนะคะ แล้ววันนี้ค่ะนอกจากที่เราจะพาทุกคนนะคะ มาเปิดลุ้น Healer แล้วเนี่ย เราก็ยังจะพาทุกคนนะคะ ไปลองใช้ในโหมด Nightmare ดูบ้างค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองใช้อีกตัวในแพ็คนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็น Legendary นะคะ เป็นเจ้าคิวปิดนั่นเองนะ เรารู้สึกว่าเขาเป็นคู่กันอ่ะทุกคน เราเลยอยากจะลองเล่นทั้งสองตัวนี้ดูนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือก unit ของเขาหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเอา Shield Cameraman ออกแล้วกันนะ แล้วก็เลือกเขาไว้เลยนะคะเอาล่ะ ตอนนี้นะคะเรามีแพ็คเหลืออยู่อีก แปด อันด้วยกันนะคะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเราจะได้ Healer ที วี Man เนี่ยได้เพิ่มอีกสักตัวหรือเปล่านะ ถ้าเราได้อีกสักตัวเนี่ย เราจะลองเอาไปเทรดกันนะคะ เปิดดูอันแรกกันเลยนะคะ นี่เลย ตื่นเต้นมากหูโอ้ย โอ้โห โอ้ย โห ได้เป็นฟาร์มเลยค่ะ อันแรกก็ได้เป็นฟาร์มมาเลยนะคะ ครั้งก่อนเนี่ยเปิดตั้งนานเลยนะ ไม่ได้เลย เอาล่ะ อันต่อไปกันเลย ไหนดู อุ้ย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 โอ้โห ได้ Large Heart Speakerman ค่ะ ตัวนี้ได้เยอะมากๆเลยนะ เอาล่ะ ต่อไปกันเลย อุ้ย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 เย้ Large Heart Speakerman อีกแล้ว รู้สึกเหมือนว่าเราจะไม่ได้ Healer เลยนะคะเนี่ย ชึบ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 โห โอ้โห ทุกคน ได้แค่ uncommon ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ขนาดมีคนเปิดได้ตั้งเจ็ดหมื่นกว่าตัวแล้วนะ ชึบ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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีให้ลุ้นเลยอ่ะทุกคน แอบเสียใจอ่ะ อีกสามใบสุดท้ายแล้วนะ โห อดไปเทรดเลยสิ เฮ้ย น่าเสียดายอ่ะ อดไปเทรดเลยค่ะ ท้าย มา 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 เฮ้ย โอ้โห ได้เป็นฟาร์มค่ะทุกคน มีใครรู้บ้างคะว่าฟาร์มเนี่ย ราคาเทรดอยู่ที่เท่าไหร่เราต้องไปแอบสืบหน่อยแล้วนะ เพราะว่าเรามีฟาร์มหลายอันมากๆ โอ้โห ฟาร์มอีกแล้วค่ะ เหมือนซื้อแพ็คฟาร์มมาเลยนะ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ฟาร์มมาทั้งหมดหลายอันเลย สี่อันด้วยกันนะ เราสามารถเทรดได้สามอัน เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัวใหม่นะคะ ที่เราบอกว่าเขาเป็นคู่กันนั่นเองนะ นั่นก็คือเจ้า Healer ที วี Woman และก็ Cupid Camera Woman ค่ะ โอ้ย เขาเป็น Woman ทั้งคู่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เขาแต่งตัวมาสวยเหมือนกัน <laughs> เอาละค่ะ ไปกันเลยดีกว่านะ โอเค เลือกที่โหมด Nightmare เลยนะคะ ขอวางเจ้าเลเซอร์ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวให้เจ้า Green Laser ช่วยไปสักครู่ก่อนแล้วกันนะคะ น่าจะเป็นช่วง wave แรกๆ ยังพอได้อยู่ โอเค เหมือนเดิมเลย โอเค เดี๋ยวเราวางฟาร์มไว้แถวๆนี้ก่อนนะคะ ไม่อยากให้เกะกะเลยนะ ปกตินะคะ ฟาร์มก็จะจำกัดอยู่ที่ประมาณ ห้า อันค่ะ เราสามารถวาง unit ได้ทั้งหมด สิบห้า ตัวด้วยกันนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เลเซอร์อยู่ที่เลเวลหนึ่งแล้วนะคะ มี damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ wave ที่สามเรียบร้อยนะ ยังสู้ได้อยู่นะเราว่า โอ้ย ไม่ได้แล้ว Toilet เริ่มมีพลังมากขึ้นแล้วค่ะ มีเงินเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะทุกคน เราอาจจะวางฟาร์มเพิ่ม เราวางฟาร์มเพิ่มเป็นอันที่สองแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้อัปเกรดเลยนะคะ การอัปเกรดเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ค่ะ ก็สามารถอัปเกรดได้แล้วนะ เดี๋ยวเราอัปเกรดสักหน่อยแล้วกันนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มยากขึ้นแล้วค่ะ เริ่มจะครบวงแล้วนะคะ ไปสุดโน่นก็คงไม่ไหวแล้วนะคะ wave ที่ห้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเจ้า Green Laser Camera หน่อยแล้วกันนะคะ อัปเกรดไปเลย น่าจะเร็วมากขึ้นค่ะ โอ้โห ทุกคน อัปเกรดไปแล้วเป็นเลเวลสองนะคะ แต่ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะ วิ ไม่ทันแน่เลยอะ มา พระเอกของเรามาแล้วนะ Cupid Camera Woman ค่ะ โห ปล่อยให้รอดไปหนึ่งตัวนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยไปนะคะ มาดูเจ้า Cupid Camera Woman ก่อนแล้วกันนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เขาจะใช้ธนูในการต่อสู้นะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่งตัวสวยมาก แล้วก็เลเวลหนึ่งเนี่ย มี damage อยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ ถ้าเราอัปเกรดเลเวลนะ จะบวกไปอีก แปดร้อย ค่ะ แล้วก็มี range ค่อนข้างกว้างนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ แล้วก็บวกได้อีก ห้า ค่ะ ถ้าเราอัพเลเวลนะ ส่วน cooldown นะคะ ก็แอบช้านิดนึงนะ เพราะว่าอัปเกรดเลเวลแรกเนี่ยใช้ที่ สามร้อย ค่ะ ก็ไม่แพงมากนะคะ ราคาตอนแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่านั้นน่ะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะวางไว้เยอะๆได้นะคะ เอาล่ะ น้องเลเซอร์ของเรายังสู้ได้อยู่นะคะ อัปเกรดอีกครั้งหนึ่งใช้เงิน หกร้อยแน่ วางเขาไปแล้วค่ะ เจ้า Healer ที วี Woman เนี่ย เขามี damage สูงสุดแค่เลเวลหนึ่งเนี่ยก็ สามพัน แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าต้องมีเงินถึง หกพันห้าร้อย เลยนะ เอาละค่ะ วางแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ที่เหลือเราขออัปเกรดฟาร์มไปก่อนนะคะ จริงๆเนี่ยถ้ามีเงินนะ ทุกอย่างจะไปได้ดีมากเลยนะคะ ระหว่างพึ่งเจ้า Green Laser อยู่นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ damage ไม่น้อยเลยนะ เราสามารถที่จะอัปเกรดเขาได้อีกหนึ่งรอบแล้วนะคะ มาดูเลเวลสองจะเป็นยังไงนะ ชึบ โอเค รูปร่างไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่า damage เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อย เลยค่ะ โอ้โห แล้วเลเวลสามนะ จะบวกไปอีก หนึ่งพันแปดร้อย เลยค่ะ โอ้ แต่ว่าใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใช้อยู่ที่ สองพัน เนี่ย range ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ว่า cooldown ช้าไปหน่อย โอเค ไม่ห่วงแล้วตรงนี้ ขอให้ฟาร์มเราผลิตเงินเยอะๆก็พอนะคะ น่าจะวางเจ้า Cupid Camera ได้ แต่แอบช้านิดนึงอะ แต่ว่า damage สูง ใช้ได้เลยค่ะ มาดู healer เขาทำงานกันนะคะ ทำงานได้ดีมาก ขอไปอัปเกรดฟาร์มแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าพอไม่มีเงินเนี่ย ชีวิตลำบากมากเลยนะ ตอนนี้เราเพิ่งจะมาที่ wave ที่ สิบ เองนะทุกคน เจอ stun ด้วย โอเค มีเงินอัปเกรดฟาร์มแล้วนะคะ อ๋อ ยังไม่พอนะ ต้องใช้ทั้งหมด หกร้อย ค่ะ ยังไม่พออ่ะ จะต้องทำ damage สามตัวนี้ให้ได้ก่อน น่าจะต้องไปถึงเจ้า healer แน่นอนนะคะ เลือดในแคมป์ของเราเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบ ค่ะ เอาละค่ะทุกคน มา มีเงินอัปเกรดฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะได้ทั้งสองอันนะ วางอีกสองอันเลยแล้วกันนะ น่าจะวางได้อยู่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค โอเค ได้ได้ได้ เหลืออีกนิดนึงนะคะ จริงๆเราต้องเก็บเงินเพื่อจะอัปเกรดเป็นเลเวลห้านะ ถึงจะได้ gem เยอะนะคะ บวกไปอีก สองร้อยห้าสิบ ก็จะได้ประมาณ หกร้อย ต่อรอบนะ ถ้าครบได้เมื่อไหร่เราว่า Nightmare ก็ Nightmare เถอะ สู้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ จะผ่านรอบนี้ไปได้หรือเปล่าก่อน เอาใจช่วยเขาหน่อยนะคะทุกคน โอเค ชิลเลย ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขออัปเกรดฟาร์มอันแรกก่อนแล้วกันนะคะ หนึ่งพัน โอเค ว้าว เป็นรูปหัวใจเรียบร้อย ใจจดใจจ่อรออัปเกรดฟาร์มนะคะ <laughs> อัปเกรดได้สองอันแล้ว เย้ ดีใจมาก ตอนนี้เราห่วงแต่ฟาร์มอะ เพราะว่าเราคิดว่าเราวางไว้ค่อนข้างโอเคละ เดี๋ยวขอวางเจ้าเลเซอร์เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้ช่วยๆกันเนาะ มีเงินอัปเกรดฟาร์มเรียบร้อย นี่ จัดไป นี่เลยนะคะ อัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห wave ที่สิบสามดูโหดร้ายมากเลยทุกคน พลังเยอะมากเลยนะคะ เราไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้หรือเปล่าด้วยนะ ผ่านไปแบบเร็วมากเลยอะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าคะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวปล่อยเขาไปก็ได้นะคะ fail เลยปะ เหลือที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ มาลุ้นดูกันนะคะว่าจะรอดกลุ่มนี้ไปได้หรือเปล่านะ เรามี healer เรามี healer ที วี Woman ไปแล้วสองคนนะคะ แล้วก็มีเจ้าคิวปิดอยู่อีกสองคนนะคะ แต่ว่าโหมด Nightmare เนี่ยค่อนข้างโหดร้ายเลยค่ะ เอาล่ะนะคะ ตอนนี้ฟาร์มเราอัปเกรดครบหมดแล้วนะคะ ทั้งห้าฟาร์มเลยค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะว่ารอบนี้เนี่ย เราจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า จริงๆ อยากจะวางตรงนี้สักคนหนึ่ง วางได้แค่สองคน โอ้ลืมไปเลยค่ะ อัปเกรดเจ้าคิวปิดตัวนี้นะคะ เป็นเลเวลสามดูค่ะทุกคน รู้สึกเหมือนว่าทำ damage ได้ สามพัน เลยนะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ส่วน range ก็เยอะมากที่ สี่สิบ นะคะ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้อีก บวก damage เพิ่มอีก หกพัน นะคะ แต่ว่าต้องใช้เงินทั้งหมด สี่พัน ด้วยกันค่ะ ค่อนข้างเยอะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีพลังอยู่ที่กี่เลเวลเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ต้องเก็บตังค์ก่อนนะ ปล่อยมาอีกล็อตนึงแล้วนะ เดี๋ยวขออัปเกรดเจ้า Cupid Camerawoman ก่อนแล้วกันนะคะ สี่พัน อ้อ มีที่สี่เลเวลเท่านั้นนะคะ damage สูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน ค่ะ แล้วก็ range อยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ แต่ว่า cooldown อยู่ที่ หนึ่ง ค่ะ แอบช้านิดนึง โอ้ แต่ว่า range ห้าสิบ ทุกคนดูสิคะ เยอะมากนะ กว้างมาก น่าจะเป็น range ที่กว้างที่สุดเลยหรือเปล่าคะเนี่ย ยังไม่เคยเจอตัวไหนนะ ที่มี range ได้กว้างขนาดนี้มาก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาใช้ธนูเป็นอาวุธหรือเปล่า <laughs> เขาก็เลยมีพลังค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ไปได้ไกลมากจริงๆอ่ะ ทุกทิศทางเลยค่ะ มาจากทุกทิศทางเลยนะคะ สุดยอด เราอาจจะวางไม่ค่อยดีนิดนึงนะ วันนี้วางสเปะสปะไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเพิ่ม Grid Camera เข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มการโจมตีค่ะ ตัวนี้ก็สามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้นะคะ unit ของเรามีทั้งหมด สิบสาม อันแล้วนะคะ เหลือวางอีกแค่สองตัวนะ วันนี้เดี๋ยวเราวางเจ้าคิวปิดเพิ่มด้วยดีกว่านะคะ เดี๋ยววางกลาง map เลยนะ แล้วเดี๋ยวอัปเกรดเขา แล้วก็ให้เขานะจัดการทั้ง map ไปเลยนะ <laughs> ได้เงินเพิ่มมาอีกแล้วนะคะ อัปเกรดเขาไปเลย โว้ทั้ง map จริงๆเลยเห็นไหมคะทุกคน สุดยอดมากอะ่ะ แต่ว่าเขาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มีเวลาให้เขาได้จัดการศัตรูได้ทุกทิศทางเลยนะคะ เออ เราว่าถ้าจะจำกัดจำนวนนะ เราว่าจำกัดจำนวนเจ้าตัวนี้ดีกว่าไหมคะเนี่ย เจ้า Cupid Camerawoman เนี่ย เรารู้สึกว่ามันโกงเวอร์นะ โกงกว่าเจ้า Healer ที วี อีก แทบจะไม่มีเจ้า Toilet หลุดออกมาจากข้างหน้าเลยนะ สุดยอดมากๆ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเขาหน่อยนะคะ นี่เลย โอเค level max เรียบร้อยเลยค่ะ แอบวางไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะคะ เผื่อมีหลุดลอดออกมาบ้างนะคะ ก็อัปเกรดเขาไปถึงเลเวลสี่แล้วกัน น่าจะได้อยู่นะคะ พลังการโจมตีของเขาเนี่ยน้อยนิดนึงแต่ว่าค่อนข้างรวดเร็วนะคะ โอเค เรามีเงินเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเจ้า Healer ที วี Woman กันนะคะ นี่เลย โอ้โห สุดยอดมากอะเหลืออีกเลเวลหนึ่ง โอเคค่ะทุกคนเราเก็บสะสมเงินมาประมาณหมื่นนิดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเจ้า Healer ที วี Woman ตัวที่สองกันนะคะ อ่ะ จัดการไปเลย โอ้โห รัศมีกว้างมากนะ แต่เราน่าจะวางได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียดายเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มวางเจ้าคิวปิดเพิ่มแล้วกันนะ ตอนนี้เราวาง Skibidi ครบ สิบห้า ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอสะสมเงินให้ได้ก่อน แล้วค่อยจะขายฟาร์มไปนะคะ เราไม่เคยชนะโหมด Nightmare มาก่อนนะคะ มาดูรอบนี้กันนะว่าเราจะชนะหรือเปล่านะ เจอ damage นิดนึง หลับเลยอะ่ะ อู้โหมด Nightmare นี่มันโหดร้ายจริงๆด้วยนะคะ แต่ละตัวนี้แบบน่ากลัวสุดๆ สามารถวางเพิ่มได้อีก ห้า ตัว แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยก็ใช้เงินอัปเกรดประมาณหมื่นหนึ่งก็น่าจะสะสมประมาณ ห้าหมื่น ถึงจะขายฟาร์มได้ wave ที่ สามสิบเก้า แล้วค่ะ มาแบบไม่ยั้งเลยจริงๆนะ เอาละค่ะ ทีมนี้ work สุดๆเลยนะคะ โดน stun นะคะ ตัวที่อยู่ใกล้ๆโดน stun แต่ว่าก็ยังมีตัวนี้เลยนะ คิวปิดช่วยอยู่นะคะ โหสุดยอดทุกคน โอเคจะห้าหมื่นแล้ว เดี๋ยวเราเก็บเงินอีกสักหน่อยนะคะ ใกล้จะใกล้จะจบ wave ที่ ห้าสิบ แล้วนะ เราอาจจะต้องถอนฟาร์มนะคะ เพื่อวางตัวอื่นนะคะ ไม่รู้ว่าบอสตัวสุดท้ายเนี่ยจะพลังเยอะแค่ไหนนะ ไม่รู้ว่าเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะคะ เราก็เลยว่าเดี๋ยวจะวางเจ้าคิวปิดเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ ขายฟาร์มไปหนึ่งอันนะทุกคน วางคิวปิดเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะอ่าตรงนี้เลยนะอยู่ตรงกลางนะคะ สามร้อย อัปเกรดรอบแรกนะคะ รอบที่สอง สองพัน รอบที่สาม สี่พัน ก็เป็น หกพันสามร้อย นะคะ อ่า ใช้ไม่ถึง หนึ่งหมื่น นะคะ แค่ หกพันสามร้อย เท่านั้นนะ โอเค งั้นก็เหลือๆเลยค่ะ สามารถวางเพิ่มได้อีกสองตัวนะคะ ขายให้หมดเลยนะคะ สะสมเงินครบแล้ว มา วางเจ้าตัวนี้กันเลยนะ วางไว้ข้างกันเลย อัปเกรดไปนะคะ โอเค ขยับมานิดนึง อีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน เอาให้ครบๆไปเลย ถึงแม้ว่ามันจะช้านิดนึงนะ แต่ว่าเลนกว้างขนาดนี้เนี่ย มีเวลากำจัดศัตรูได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ราคาอัปเกรดนะคะ ก็แค่ประมาณ หกพันสามร้อย เท่านั้นนะ ซึ่งเราว่าคุ้มสุดๆค่ะ แถม damage สูงสุดยังอยู่ที่ เก้าพัน อีกนะคะ เป็นตัว support ที่ดีมากๆเลยค่ะ ไม่เคยมาถึงตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าศัตรูจะโหดร้ายขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ เลือดเยอะมาก ทุกคนดูสิ โอ้โห เป็นล้านเลยเหรอ นี่จะผ่านไปได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าแต่ละตัวของเราเนี่ยก็ทำงานเต็มที่มากๆเลยนะ สุดยอดมากๆเลยอะ่ะ โว้วผ่านไปได้ สุดยอด อันเมื่อกี้ดูโหดร้ายแล้วนะ อันนี้ดูโหดร้ายมากกว่านะคะ นี่เลยนะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ทุกคนคะ wave สุดท้ายแล้วค่ะ เราไม่เคยมาสู้กับ Giant Smooth Toilet เลยนะคะ ไปดูหน้าเขาหน่อย โอ้นี่เหรอคือ Giant Smooth โอ้ หน้าตาประหลาดมาก เอ๊ะ หรือว่าคนข้างหลังอ๋อ มีซ้อนกันอยู่สองคนนะคะ แต่ว่าน่าจะผ่านไปไม่ได้หรอกนะคะ ในที่สุดเราก็ชนะหมด Nightmare หรอเนี่ย โอ้เก่งมาก เย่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 อีกนิดเดียว หมดแล้ว เย่ ว้าวชนะครั้งแรกนะคะทุกคนในโหมด Nightmare สุดยอดมาก โอ้โห ดูสิคะได้เหรียญมา หนึ่งพันสองร้อย เลยนะ สุดยอดอะคู่นี้สุดยอดจริงๆเอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ตัวใหม่ในแพ็ควาเลนไทน์สุดยอดมากๆเลยนะ เราชอบเจ้าคิวปิดมากๆเลยค่ะ เราว่ามันโกงมากกว่าซะอีก <laughs> เอาละค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ